คืบหน้าโครงการพักหนี้เกษตรกรนะครับ หลังจากที่รัฐบาลใหม่เริ่มเข้ามาทำงานนะครับ โครงการพักหนี้เกษตรกรก็มีความคืบหน้านะครับ วันนี้เถ้าแก่ใหม่ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้กับทุกท่านนะครับสำหรับล่าสุดนะครับ โครงการพักหนี้เกษตรกรนะ ท่านรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับ คุณชัยยานะครับ ก็ได้มีการประกาศว่าโครงการนี้จะเริ่มทันทีนะครับ คุณชัยยาพรหมมาครับ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับ พร้อมเริ่มทันทีนโยบายพักหนี้เกษตรกรทั้งต้นและดอกย้ำนะครับว่าเขาเองเป็นลูกอีสานหัวใจเกษตรกรครับ เข้าใจปัญหาของเกษตรกรครับ ต้องเร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน พร้อมกันนี้ครับก็ได้เข้าไปสักการะนะครับในกระทรวงนะครับ คุณชัยยาครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้เดินทางเข้าไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ทั้งนี้ครับคุณชัยยานะครับได้กล่าวว่าปัญหาสำคัญและก็ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ นั่นก็คือนโยบายเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรครับ โดยจะเริ่มทันทีในรูปแบบของการพักหนี้ สาม ปีนะ ทั้งต้นและดอกเบี้ยนะฮะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถตั้งตัวในการประกอบอาชีพ และลดภาระนะครับในเรื่องของการทำมาหากินของเกษตรกรครับ เบื้องต้นครับหลังจากที่คุณ เศรษฐาทวีสินนะครับ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้เนาะนะครับ ก็พร้อมจะดำเนินการพักหนี้เกษตรกร สาม ปีทั้งต้นและดอกแล้วนะครับ มีนโยบายสำคัญนะครับที่ในเรื่องของการผลักดันรายได้ของเกษตรกรด้วยครับ ให้เพิ่มขึ้น สาม เท่าใน สี่ ปีนะครับ ด้วยหลักการที่ใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริม และก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรครับ โดยเริ่มตั้งแต่การสร้างทางเลือกให้เกษตรกรเพื่อผลิต สินค้าให้ตรงกับความต้องการของตลาดครับ พร้อมเปิดตลาดใหม่ๆ เพิ่มโอกาสในเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรครับ และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ สร้างความแม่นยำในเรื่องของการเพาะปลูก เพิ่มจำนวนแล้วก็ ในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตให้กับภาคของเกษตรการภาคของการเกษตรด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ข้อมูลนะครับผมเข้าไปแคปมาให้ทุกท่านเห็นว่าอีกในมิติหนึ่งที่อาจจะต้องคุยนะครับ หรือว่าที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ในเรื่องของนโยบายพักหนี้เนี่ยมันเป็นหนทางที่จะ แก้หนี้จริงเหรอหรือมันเป็นเรื่องของการทำให้หายจนถาวรนะครับ ความเชื่อของในเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่กำลังถูกผลักดันในเรื่องของนโยบายพักหนี้ออกมานะครับ หากอ้างอิงนะครับ ที่เคยหาเสียงเอาไว้ในเรื่องของการพักหนี้ทั้งต้นและดอกนะครับ ตั้งอยู่บนพื้นฐานอย่างที่บอกเนาะตลาดนำนวัตกรรมเสริม แล้วก็ เพิ่มรายได้นะครับ ได้แก่นะสามส่วนนะนะครับนั่นก็คือการสร้างทางเลือกให้กับเกษตรกรครับเพื่อผลิตสินค้าที่ตรงความต้องการของตลาดครับแล้วก็เปิดตลาดใหม่เพิ่มโอกาสในเรื่องของการส่งออกในเรื่องของสินค้าภาคการเกษตรนะครับใช้เทคโนโลยีครับสมัยใหม่ครับเสริมความแม่นยำในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่าตัวบล็อกเชนนะครับเพื่อประกันราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้านะครับสร้างความเป็นธรรมให้เกษตรกรครับด้วยการ ใช้ราคานะครับที่เหมาะสมนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีแนวคิดนะครับในเรื่องของการแก้กฎหมายนะในเรื่องของการจัดจัดสรรที่ทำกินนะครับให้กับประชาชนทุกคนโดยเร่งรัดในเรื่องของการออกโฉนดบนพื้นที่พิพาทนะครับเป้าหมายเนี่ยสูงถึงห้าสิบล้านไร่เลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งประเด็นครับก็คือว่าแล้วข้อดีข้อเสียของการที่พักหนี้เกษตรกรเนี่ยมันมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่า เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็มีการพักหนี้อยู่หลายๆรัฐบาลนะครับถ้าเจาะลึกลงไปในเรื่องของนโยบายเรื่องของการพักหนี้นะครับอาจทั้งมีข้อดีและข้อเสียแฝงอยู่นะครับซึ่งปัจจุบันนะประชากรเนี่ยของไทยเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเกษตรกรครับตามข้อมูลนะครับก็พบว่า มีเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับเป็นของ จี ดี พี เท่านั้นนะในเรื่องของเป็นเกษตรกรครับเป็นเยอะแต่ว่ามูลค่าของรายได้หรือมูลค่าของรายได้รวมเนี่ยนะครับของทั้งประเทศมีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับเป็นเพราะจากปัจจัยนะปัจจัยที่เกี่ยวพันและก็เกี่ยวเนื่องครับรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาภาคของการเกษตรไม่ตรงจุดนะทำให้เกษตรกรครับอยู่ในวงเวียนวัฏจักรของความจนครับมีข้อมูลอันนึงที่น่าสนใจครับจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจของป๋วยอึ้งภากรณ์นะครับระบุนะครับว่าเกษตรกรไทยเนี่ยมีหนี้สินเป็นวงกว้างครับมีหนี้เฉลี่ยมากถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท ต่อครัวเรือนนะครับและก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยจากพฤติกรรมในเรื่องของการชำระหนี้ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาของเกษตรกรครับพบว่าครับมีเพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับที่สามารถจ่ายตัดต้นได้บ้างนะครับ แต่กว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับกำลุงกำลังพยุงในเรื่องของปัญหาหนี้ครับโดยการชำระหนี้คืนเพียงเล็กน้อยตลอดมาครับและ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับไม่สามารถชำระหนี้ ได้เลยนะครับดังนั้นครับหากมองในเชิงลึกนะปัญหาหนี้เกษตรกรเป็นหนี้ที่เรื้อรังนะครับที่มีแนวโน้มปิดจบยากนะอย่างไรก็ตามครับมีนักวิชาการนะครับอย่างดอกเตอร์นิพนธ์นะฮะซึ่งเป็นนักวิชาการเกียรติคุณนะครับของสถาบันเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ นั่นเองนะครับเคยวิเคราะห์ครับในเรื่องของการประเมินข้อดีข้อเสียเรื่องของการพักหนี้ครับว่าอาจต้องยอมรับนะครับว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมามีการพักหนี้ในทุกรัฐบาลครับแต่ทำไมหนี้เกษตรกรไม่หมดไปสักทีครับโดยการวิเคราะห์ครับพบว่านโยบายการพักหนี้เกษตรกรครับอาจทำได้นะครับแต่ทั้งนี้ครับต้องมีนโยบายเรื่องของการเพิ่มรายได้ด้วยครับควบคู่กันไปนะครับไม่เช่นนั้นก็ไม่ต่างจากการสร้างและก็เป็นการสร้างกับดักหนี้ใหม่นะครับให้กับภาคของเกษตรกรครับในแง่นี้ครับอาจต้องคิดแล้วก็หาทางออกเพราะ เมื่อนะครับพักหนี้เกษตรกรจะไม่สามารถกู้นะพอเราพักหนี้แล้วเขาก็ไม่สามารถกู้ มาลงทุนใหม่ได้ครับการหารายได้เพิ่มก็เกิด ก็ไม่เกิดนะครับทำให้เกิดการสะสมนะทรัพย์สินของเกษตรกรที่เป็นหนี้สินนะครับ มีน้อยมากครับบางคนก็พักหนี้ไปนะครับก็ผ่านพอรัฐบาลผ่านไปก็ต้องพักหนี้กันใหม่นะครับหรือไม่ก็เข้าสู่โหมดของการล้มละลายนะครับมีความเครียดอะไรต่างๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้นครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่านอกจากพักหนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องมีมุมในเรื่องของการหารายได้ เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอย่าลืมแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับเราจะได้เรียนรู้ทันข่าวสารโลกของธุรกิจครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนครับวิธีการทำการตลาดใหม่ๆครับธุรกิจที่น่าลงทุนและก็ช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มให้กับพวกเราครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ